สุดเลยใช่ไหมสามบ่อ
ใช่ครับแถวบน
ก็จะมีแถว
คะเราก็ทำปลาหวานตามฤดูกาลเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้มี
อืม ช่วงนี้ซีรินไม่ค่อยสะดวกนะ เดี๋ยวจะส่งกล่องพัสดุนี้ให้เพื่อนในชุมชนนะ ชื่อคุณมาตู
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ ผมมาตุรีดีมะสาแมครับ แล้วก็ตอนนี้ได้รับพัสดุจากภูมิเรียงแล้วนะครับ เป็นกลุ่มสตรีภูมิเรียง ไหนมาดูกันหน่อยว่าเราได้รับ อ่ามีจดหมายด้วยนะครับ แล้วก็ อ่ามีผ้าไหม ผ้าไหมจากกลุ่มทอผ้าภูมิเรียงนะฮะ มาดูลายกันหน่อย อึ๊บ ว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ โห แพ็คมาอย่างดีเลย โอ้โห อ่ะ นี่นะครับ อ๋อ นี่เป็นผ้า โห สวยมากเลยนะครับ เอาล่ะ นี่คือผ้าทอ ผ้าทอนะครับ จากภูมิเรียง ทีนี้มาดูจดหมาย จดหมายที่กลุ่มสตรีภูมิเรียงส่งมาให้เรา เขียนว่าชายแดนใต้ยังมีการรวมกลุ่มของผู้หญิงอย่างพวกเราที่ไหนที่น่าสนใจอีกไหมนะ อืม จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ สำหรับกลุ่มผู้หญิงในจังหวัดชายแดนใต้มีหลายกลุ่มมากนะครับ แต่ว่ามีผู้หญิงท่านหนึ่ง สตรีท่านหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอ ก็คือท่านผู้ว่าราชการมุสลิมะหญิงคนแรกของประเทศไทย และได้ทำการนัดหมายท่านไว้แล้วครับ ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยจะได้ติดตามภารกิจของท่านตั้งแต่เช้ามืด จนกระทั่งถึงค่ำว่า หนึ่งวันของท่านเนี่ยมีภารกิจอะไรทำอะไรที่ไหนยังไงกันบ้าง และมีการจัดการ มีการดูแล แล้วก็มีเรื่องมุมต่างๆของชีวิตท่านเป็นยังไงกันบ้าง ที่อยากนำเสนอเดี๋ยวติดตามกันเลยครับ นี่เราอยู่ที่สะพานไม้บานาอยู่ในงานเบิกฟ้าแสงแรกมนต์เสน่ห์อ่าวปัตตานีครับแล้วก็เป็นงานที่เราจะพาไปดูแสงแรก ว่าสวยงามขนาดไหนถ้าเราดูแล้วเราดูจากอ่าวปัตตานีเนาะแล้วก็เราจะลงท่าที่นี่ครับลงท่าที่สะพานไม้บานาแล้วก็เราจะไปขึ้นท่าที่ ตันหยงลุโละครับ
เข้าไหมเข้าไหม
ข้าวข้าวบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้าง
เอ่ออากาศสดชื่นมากเลยนะวันนี้เนาะแล้วก็เอ
สดชื่นมาก ตื่น่เช้าวันนี้ตื่นเช้า
อไม่น่าเชื่อว่า เรามันมีโจทย์ที่เราคิดอย่างหนึ่งว่าคน คนบางคนเนี่ย
ครับ
ตามล่าหาแสงเหนือไปไกลสุด
ใช่
ขอบโลกแต่ขณะที่มีแสงที่สวยแต่อยู่ใกล้เราเรากลับไม่ไม่นั้นก็เลยเกิดแนวก่อนฟัง
เดี๋ยวรอให้จอดรถก่อน เดี๋ยวจอด
ทางวิสาหกิจเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าเนี่ยที่เนี่ยจะมีพระอาทิตย์สวยมากเลยก็เลยเออก็เลยได้คิดแนวคิดก็เลยมามองคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ลองสร้าง สร้างบรรยากาศเรื่องของการตา
ครับ
หาแสงหาแสงภายใต้ธรรมชาติให้ความสวยงามมาก็เลยเกิดความคิดร่วมกันก็เลย
อืม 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 อืม
เจอก็เลยคุยกับนายกคุยกับท่านนายอำเภอ
ครับ
ว่าเราอยากทำ อะไรที่สะพานไม้บานาเนี่ยมันนิ่งตรงที่คนมาครั้งสองครั้งมาแล้วก็จบเพราะว่าเยอะแค่นี้แล้วก็
ใช่ ใช่ใช่
ก็เลยมองว่ามันต้องหาอะไรที่เหนือกว่าหน่อยหนึ่งที่เหนือความคิดของคนหน่อยก็เลย
ครับ ครับ
วันนั้นไปทดลองขึ้นที่ท่าไอ้ที่เป็นศาลาแต่ไม่ใช่ท่านะเป็นศาลาแล้วก็สร้างครอบระหว่าง สุสานกูโบของเจ้าแม่ลิงกอเหนียวแต่ว่ามันสามารถเป็นท่าขึ้นก็เลยคุยอีกว่าเฮ้ยออกจากบานาแล้วก็มาขึ้นนี้ได้ไหมแล้วก็
ของเจ้าแม่ ก่อน อา
ไปดูแสงจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหรือสองชั่วโมงเนาะ
อา ครับ
ก็เลยเราคิดว่าการเดินหาอะไรที่ใหม่ๆน่ะ
อืม
น่าจะเป็นก็เลยเกิดแนวคิดก็เลยเกิดแนวคิดว่ากลุ่มแรกที่มาเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่ ที่ที่มันตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่นะคงไม่ได้ตอบโจทย์ชาวประมงเขาออกของเขาทุกวันอยู่แล้วนะเพราะว่าแต่ว่าก็เลยนั่งคิดไอเดียก็เลยเออเอาสนองแนวคิดให้น้องน้อยไปทำมาเดี๋ยวก็จะดูแลในเรื่องของการไป
อาเขาทุกวันใช่ๆ
การบริหารจัดการคืออยากจะเปิดพื้นที่อาชีพใหม่ๆอย่างเช่นวันนี้เหมือนเราเราจากเดิมเป็นเรือประมงวันนี้มีการเรียนรู้
ครับ
ของชาวบ้านว่าเฮ้ย
อืม
ผู้ว่ากับทีมจะไปเนี่ยเขาจะทำยังไง
อา
มันก็เลยออกไอเดียอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกนะน่าจะเป็นแนวโน้มในอนาคตเตรียมการไปสู่ของการรับนักท่องเที่ยวลักษณะอย่างนี้ซึ่งก็คือว่ามูลค่ามันมันอาจจะไม่มากแต่มันมีความยั่งยืนมองความยั่งยืนหนึ่งอาชีพหาประมงก็ส่วนหนึ่งแต่อาชีพการนำพาคนไปเจอสิ่งใหม่ๆกับท้าทายนะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเขาคิดว่า
ครับ ใช่ ครับ อืม
น่าสนใจก็เลยเนาะเลยวันนี้เลยทดลอง
ครับ
ทำเอาน้องๆสื่อมวลชนมาทำดูเพราะคือการที่เราเอาน้องสื่อมวลชนมาทำเนี่ยเขาจะเป็นคนที่นำพาสิ่ง
อืม ครับ
เยอะแต่ว่าคงจะไม่ใช่สื่อมวลชนวันนี้เราเอามาเนี่ยหนึ่งเอาสื่อมวลชน
ครับ
เอา ภาคีท้องถิ่น
ครับ
ท้องถิ่นของอำเภอเมืองทั้งหมดเลยมาคือนายกอบต
ครับ ครับ
แล้วก็ในอำเภอแล้วก็แบบอำเภอพอเสร็จจากเนี่ยเราก็จะมีการพูดคุยด้วยพูดคุยตรงที่ตันหยงลูโลเนี่ยก็เอาเรื่องของมิติวัฒนธรรมมาร่วมแสดงเสร็จแล้วก็เอาเรื่องคุยว่าไอ้สิ่งที่พื้นที่ตันหยงลูโลตรงนั้นอ่ะมันมีความการนำการพัฒนาเนี่ยก็เลยเรื่องของการ
ครับ ครับ
อ่ามันมีท่าเรือหนึ่งที่เราคุยว่าถ้าให้ท้องถิ่นเข้ามีบริหารจัดการมันน่าจะยังประโยชน์ได้มากกว่าเราก็เลยเอาบรรดาเจ้าท่าอะไรลงมาคุยด้วยซึ่งเราว่าอ่าก็มาคุยด้วยไม่ได้คุยแบบเป็นทางการแต่คุยบนการกินน้ำชาร่วมกัน
อืม คนที่เกี่ยวข้องอะไรมานั่งคุยหารือ ครับ อืม
อันนี้คือหลายๆงานก็ประสบความสำเร็จเนาะอันเนี้ยที่เราทำ
ได้อีกบรรยากาศ ครับ อา
แต่วันนี้ออกเดิมน่ะออกทะเล
ครับ
เพื่อหาปลา
ครับ
แต่วันนี้เราออกทะเลเพื่อ ดูธรรมชาติที่สวยงาม
การท่องเที่ยวดูธรรมชาติ อืม
ซึ่งธรรมชาติไม่รอเรา
เราต้องมารอ
แต่เราเรารอธรรมชาติเนี่ย
<chuckles> อีกแป๊บหนึ่ง
ท้องฟ้าสีแดง
ครับ
เป็นมันเหมือนกับเราเจอแสงเหนือที่เรา
อืม
เอ่ออยากไปไกลถึงอีกค่อนหนึ่งของซีกโลกเลยแต่เราไม่ต้องลงทุนมากมายถึงขนาดนั้น
อืม อืม ครับ ครับ
เรามาที่นี่เราก็เจอแสงสีแดงที่สวยงามของอ่าวปัตตานี ซึ่งคิดว่าแนวคิดนี้วิธีคิดนี้ก็เลยจะไปสู่ของการท่องเที่ยวซึ่งเราคุยกับททท.
อืม อืม
และททท.ก็มาด้วยวันนี้เพื่อที่จะหนึ่งในสองของ
ครับ
Amazing ใหม่ๆที่เขาให้เราสวยเราอาจจะส่งวิธีการนี้เข้าไปสู่การประกวด
สามสองนาตูเริ่มครับ
ครับ ตอนนี้เราอยู่หัวเรือของ เอ่อ เป็นเรือลำแรกของปีกนก ซึ่งจะเป็นขบวนเรือที่มาดูแสงแรกร่วมกับท่านผู้ว่าเมาะของเรานะฮะ จะเป็นไอเดียของท่านด้วยที่จะชวนกันที่จะมาดูแสงแรกไม่ต้องไปไกล ที่นี่ก็มีนะครับว่า
ครับ
อ่า ก็ได้เห็นกันแล้วเรียบร้อยวันนี้ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็วันนี้อากาศสดชื่นมากนะเราทุกคนบอกว่าเออไม่ไม่เห็นแต่สุดท้ายเราเห็นแสงแรก
ครับ
แต่สิ่งที่ได้เราได้มากกว่าคือบรรยากาศของความรู้ในท้องทะเลต้องบอกว่าเป็นคนศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยแต่วันนี้เปอร์เซ็นต์ขึ้นปรูดเลยจาก
ครับผม อืม <laughs>
ผู้ทรงปัญญาของเราเลยนี่ผู้ทรงไงนี่ภูมิปัญญาเลย
ใช่ๆ ข้อมูลเยอะมากเลยเมื่อกี้
แล้วก็ข้อมูลเยอะแล้วก็ได้เรื่องฟังเรื่องราวของประวัติศาสตร์
ครับ ครับ
ประวัติศาสตร์ความเป็นมาความรุ่งเรืองของในอดีตของเราแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของพวกเราแล้วก็แนวคิดในการดูแลการดูแลสิ่งแวดล้อมเรากับความเป็นอ่าวปัตตานีซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายๆเป็นภูมิปัญญาเขาอะแต่ว่าเราคิดว่าเออเราควรจะเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสมบูรณ์
ครับ ใช่ๆ เดี๋ยวเราไปพร้อมเรือ
ไปพร้อมกันจะได้เยอะๆ อ่ะแล้วเรือลำเล็กขึ้นไม่ได้ใช่ไหม นี่ ขอบคุณมาก โอเคโอเค
ตอนนี้เราอยู่บ้านกะม่อครับ ก็คือบ้านของผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีปัจจุบัน วันนี้จะมารู้จักวิถีชีวิตความเป็นอยู่แต่ละวันของกะม่อหรือคุณปฏิมอสดิยามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีในคนปัจจุบัน เป็นผู้ว่าราชการมุสลิมะหรือว่าผู้ว่าราชการมุสลิมหญิงคนแรกของประเทศไทย จะมารู้จักวิถีชีวิตและมาดูกันว่าแต่ละวันกะม่อทำอะไรไงกันบ้างครับ ครับเดี๋ยวจะพาไป เจอกันกับท่านผู้ว่าอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
ขอบคุณมากเลยครับ
เชิญยินดีต้อนรับสู่จวนปัตตานี
ครับนี่ครั้งแรกของผมเลยขอบคุณมากครับ
เชิญเชิญนะ โอ้ยยินดีดีดี
ไม่เคยได้เข้าสักที <laughs> วันนี้โอกาสดีแล้วก็เป็นผู้ว่าราชการหญิงมุสลิมะคนแรกของประเทศไทยรู้สึกยังไงกับประโยคนี้บ้างครับ
ค่ะค่ะ อืม เอ่อก็มีความรู้สึกภูมิใจแล้วก็เหมือนเหมือนกับเป็นสมางะอย่างหนึ่งเลยครับเพราะว่าพอต่อให้ใครเรียกพันครั้งหรือเรียกกี่ครั้งก็ตาม
อืมอืม ครับ
ในความเป็นผู้ว่ามุสลิมคนแรกมันก็คือข้อเท็จจริงของของประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงของประวัติศาสตร์ในความเป็นคนที่หนึ่งน่ะมันเป็นสิ่งที่สร้างพละกำลังให้เรามาก
อืม ความรู้สึกที่มีความรู้สึก
เราก็ไม่ได้รู้สึกเบื่อเราภูมิใจว่าใครเรียกแล้วสิ่งที่สะท้อนในความเป็นมุสลิมะคนแรกที่เขาชอบอย่างนี้คือ รอยยิ้มความสุข
ครับ
เราก็จะยิ้มออกมาเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ามันคือความภาคภูมิใจมันคือ
ครับ
รางวัลหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรากับความพยายามก็ก็ ก็หลายอย่างนะคนเราด้วยวัยด้วยประสบการณ์ด้วยความเชี่ยวชาญด้วยเราสั่งผ่านเรื่องราวมาเยอะนะเพราะฉะนั้นพลังหนึ่งที่เรามีในตัวเราคือพลังบวกฉะนั้นสิ่งที่เรามีตัวบวกของเราเนี่ยมันจะสะท้อนออกด้วยพลังของการยิ้มแล้วก็การหัวเราะหรือทำหน้าตาสดชื่นตลอดซึ่งเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในตัวคนแหละเขาพยายามใช้ตัวเหล่านี้ขับขึ้นมาถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะมีอะไรเข้ามากระทบแต่ว่าเอาแค่ว่าเราการจัดการ อารมณ์หรือความรู้สึกของเรานะ ที่เราต้องนิ่งกับมันแล้วก็ต้องมีความเป็นบวกในตัวเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นคุณสมบัติที่เขาคิดว่าตัวตัวกับมันมีเองด้วยและเกิดจากการประสบการณ์และการทำงานเรามีคนถามว่าเอ้ยเราเรียนที่ไหนเราก็บอกเราเรียนโรงเรียนวัดเราเรียนอยู่ที่เรียนระดับประถมเนี่ยก็คือเรียนในหมู่บ้านในตำบลนะแล้วเราเพราะว่าต้องยอมรับว่าสามสิบปีที่แล้วเนี่ยไม่ง่ายนักที่คนจะได้โรงเรียนวัดละไมเสร็จแล้วโรงเรียนวัดละไมกับเนี่ยมีอยู่แค่ป สี่มันก็ต้องหาที่เรียนต่อก็โรงเรียนไปเรียนในตลาดละไมก็ไปเจอพี่น้องมีทั้งพุทธทั้งจีนทั้งมุสลิมอยู่เลยพี่ตัวหนึ่งคือหลังจากที่ได้จบประถมเนี่ยก็กลับเข้าไปโรงเรียนพัฒนาวิทยาปัจจุบันเราแต่อดีตเขาจะเรียกว่าโรงเรียนมาเรียน ตอนแรกมันก็มีสภาพของความเป็นปนอยู่ตอนหลังเขาก็ปรับเหมือนทุกเรียนทั่วไปปรับเป็นโรงเรียนเอกชนสอนมีทั้งสายสามัญและก็สายอาชีพสายศาสนาอยู่ทีนี้มันในในช่วงที่เรียนโรงเรียนพัฒนาเนี่ย
และศาสนา
มีโปรแกรมหนึ่งของโรงเรียนสาธิตปัตตานีที่เขารับนักเรียนสอบแข่งขันกันเองระหว่างเด็กโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาเด็กปนด้วยกันนะ
โควตามุสลิม
เป็นโควต้ามุสลิมหรือห้องเด็กมุสลิมซึ่งกับว่าก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยด้วยกับว่าเองทำงานในพื้นที่มานานไงทั้งสามจังหวัดเลยก็เลยค่อนข้างจะมีเครือข่ายมวลชนเยอะโดยเฉพาะเครือข่ายมวลชนมุสลิมอะ
ครับ ใช่ใช่
พูดมุสลิมะเนี่ยโอ้โหเยอะมากไปวันนั้นก็ไปแสดงพลังกันนะมีอะไรที่หลากหลายซึ่งทำให้คนพัทลุงเนี่ยเขาก็เขาขอบคุณนะคนพัทลุงเขาค่อนข้างจะเปิดใจกว้างอะเขาเขาเรียนรู้ได้เร็วกับการที่เขาไปอยู่ตรงนั้น ซึ่งเขาคิดว่าเป็นเป็นความรู้สึกที่ดีกับมากในการเป็นหัวหน้าแล้วก็การขึ้นเป็นรองผู้ว่าที่นั่นมันเป็นบทพิสูจน์บางอย่างด้วยว่าเราไม่จำเป็นต้องขึ้นในที่ที่เราคิดว่าเราควรจะได้ขึ้นแต่เราไปขึ้นข้างนอกในที่ไหนก็ได้นั่นหมายความว่าการโอกาสของการทำงานเนี่ย
ที่ไหนก็ได้
นำพาให้เราที่ไหนก็ได้โดยไม่ได้ยึดติดมั่นว่าคุณเป็น
พื้นที่ไหน
พื้นที่ไหนนะคุณเป็นผู้หญิงนะคุณเป็นมุสลิมนะคนมุสลิมตั้งเนี่ยไม่ใช่ละ
ครับ
อันนั้นกลายเป็นข้อดีแต่ตอนแรกๆก็อารมณ์คนเนาะอารมณ์ผู้หญิงก็มีความรู้สึกว่าทำไมนายเรา ให้เราอย่างนี้ทำไมทั้งที่เราคิดว่าเราควรจะแต่เราใช้ในวิธีการสร้างสรรค์ถึงแม้ว่าสิ่งที่บางส่วนบางคนทำมาในเชิงไม่สร้างสรรค์กับเรา แต่เราจะใช้สิ่งที่เขาเชิญสร้างสรรค์ไม่สร้างสรรค์กับเราเนี่ยขอบคุณเขา แล้วในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์ของเขาเนี่ยเรามานั่งคิดแล้วก็วิเคราะห์ว่า เราจะ ตอบกลับไปในเชิงไหนเราเลือกที่จะใช้วิธีสร้างสรรค์กลับไปหาในเชิงไม่สร้างสรรค์นั้นเสียนี่คือแต่เราจะไม่ได้บอกประกาศให้เขาอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ต้องเปิดใจในวิธีการรับมือมีคนถามกับว่าเยอะมากเลยถามว่าไอ้การเป็นผู้ว่านี่เหนื่อยไหมซึ่งกาก็บอกว่าไม่หรอกเหตุผล เหตุผล กว่าที่กาจะเป็นผู้ว่ากาเหนื่อยกว่าเยอะมาก ทำไมมันต้อง
ขนาด
เล่นขนาดนี้ก็เราบอกว่าโอเคในมุมมองทุกคนก็เคารพในมุมเขาจะมีความคิดในมุมว่าเออผู้หญิงมุสลิมที่จะโตมาอย่างนี้มันคือเราต้องเข้าใจในบริบทสังคมว่าเราว่าการหันมารับในความเป็นผู้หญิงเป็นผู้นำเนี่ยด้วยมันยังไม่มีบทเรียนที่เกิดขึ้นไงแล้วมันเป็นบทแรกเพราะฉะนั้นบทแรกมันต้องมีอะไรที่อย่างนี้เป็น
ภาษาหน่อยละ
เพราะฉะนั้นบทแรกเนี่ยเราต้องเรียนรู้ที่จะรับมัน เรารับมันเสร็จแล้วเราต้องไม่กลับไปในเชิงไม่สร้างสรรค์ต้องกลับไปในเชิงสร้างสรรค์ซึ่งเราคิดว่าสิ่งแรกที่เราต้อง เราต้องนิ่ง
ต้องนิ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ทำการไปรษณีย์มายอครับวันนี้เป็นวันพิธีเปิดงานอาคารหลังใหม่ครับแล้วก็ประธานในพิธีเปิดคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีท่านปฏิมอสดิยามูหรือสิ่งที่เราจะเห็นในงานก็คือว่าจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ท่ามกลางคนทำงานที่เป็นผู้ชายหลายๆคนบางคนอาจจะมองเห็นว่าผู้หญิงจะทำงานกับผู้ชายและเป็นผู้นำผู้ชายได้อย่างไรจริงๆแล้วในงานนี้จะทำให้เราเห็นว่าการเป็นผู้นำผู้หญิงก็สามารถที่จะทำงานร่วมกับคนทำงานที่เป็นผู้ชายได้จะเห็นได้จากภาพที่ท่านเห็นในวันนี้ครับ
บริการใช้ไปรษณีย์เพราะที่นี่ดีที่สุดแล้วในมายอของเรา ก็ขอยินดีกับการเปิดที่ทำการไปรษณีย์มายอณอาคารที่ทำการหลังใหม่แห่งนี้ความรุ่งเรืองความก้าวหน้าการพัฒนาของมายอไปรษณีย์จะเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตและก็สร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องชาวมายอของเราทุกคนก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านในอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้ ก็ขอเปิดที่ทำการไปรษณีย์มายอณบัดนี้ขอขอบคุณกับแรงลมที่พัดเข้ามาพร้อมพลังแข็งแกร่งที่สามารถรองรับได้ขอขอบคุณทุกๆคนในวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เมื่อกี้ไปดูกะม่อหรือท่านผู้ว่าทำพิธีเปิดอาคารใหม่ของที่ทำการไปรษณีย์มายอ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ศาลากลาง แล้วก็จะไปดูว่าเวลาท่านผู้ว่าประชุมมีลักษณะการประชุมเป็นยังไง แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะขอเข้าไปดูได้ไหม ถ้าเข้าไปดูได้เดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากกัน
เพราะกลัวภาพลักษณ์เสียไอ้ภาพลักษณ์เสียไม่เป็นไรแต่เราเสียเงินเนี่ย เรานี้ วันนี้เงินที่จะไปเสียค่าเทอม เสียค่าประกันชีวิต มันรออยู่มันผมกับเมียผมนี่แปดหมื่น หายไปกับตาครับ ผมอยากจะเกิดในจังหวัดยะลาที่มีการปันผลสูง ของเราไม่มีเลยไม่มีแล้วไม่มีอนาคตด้วย วันนี้ที่ที่มาเพราะไม่มีอนาคตนะ มามาเจอท่านผู้ว่าผู้ว่าก็ต้องให้อนาคตกับพวกเรา ท่านต้องกล้าตัดสินใจกับสหกรณ์จังหวัดคนดีเลี้ยงคนชั่วต้องฆ่าครับ ผมเป็นประธานสมา
โห นี่คืองานเยอะมากครับ นี่คืออยู่ในห้องกะหม้อของเราผู้ว่าราชการจังหวัดของเราตอนนี้นะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี คือเมื่อกี้ผมไปที่ห้องเอ่อห้องประชุมหนึ่งที่กะหม้อกำลังรับเรื่องร้องเรียนจากคุณครู ซึ่งมีปัญหาเรื่องของสหกรณ์ออมทรัพย์ครู แล้วก็คิดว่าน่าจะนานคิดก็เลยขึ้นมารอที่ห้อง แล้วก็ทางปลัดบอกว่าเดี๋ยวกะหม้อจะขึ้นมาที่ห้องก็อยากจะมานั่งคุยที่ห้องทำงานของกะหม้อเนาะ ซึ่งวันนี้ก็จะได้เห็นว่ารอบชีวิตของการทำงานของการเป็นผู้ว่าของกะหม้อเนี่ยตั้งแต่เช้าไปลงพื้นที่ไปที่เรือไปดูการท่องเที่ยวนะก็ไปเปิดอาคารที่ทำการไปรษณีย์รวมถึงเข้าประชุม แล้วก็รับเรื่องร้องเรียนซึ่งพิเศษมากวันนี้เป็นเรื่องของได้เห็นการรับเรื่องร้องเรียนจากทีมคุณทีมคุณครูที่ติดปัญหา ก็จะเห็นว่าท่านทางกะหม้อเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับปัญหาความทุกข์ร้อนของประชาชนเป็นอย่างมากนะฮะสำหรับการติดตามชีวิตหนึ่งวันของผู้ว่าราชการมุสลิมหญิงคนแรกของประเทศไทย แต่ยังไม่จบเท่านี้เพราะว่างานของกะหม้อเองวันนี้เนี่ยยังไม่เสร็จ ยังมีช่วงค่ำแต่ว่าเดี๋ยวจะมีทีมงานไปติดตามถ่ายทำดูว่ามีกิจกรรมช่วงค่ำอะไรกันบ้าง ติดต่อที่คลิปตอนท้ายกันเลยครับ